สวัสดีค่ะ มาพ้อกันคือเก่าค่ะ กับช่องแม่กุ้งพากินแบบบ้านๆ ค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พามากินไส้ตันค่ะพี่น้องค่ะ ไส้ตันแบบใหญ่ๆ เป็นพวงเป็นยวงมาเลยเด้อค่ะเนี่ย นี่ ใสๆ เด้งๆ กรุบๆ กรอบๆ พร้อมด้วยน้ำปลาร้าซีฟู้ดค่ะ พี่น้องค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ เมนูกับแกล้มก็ดี สวดจานล้นจานคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะบาดนี้ มาแซ่บๆ นำกัน น้ำปลาร้าซีฟู้ด โอ้ย มาค่ะ ก่อนสิกินก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับช่องแม่กุ้งแหน่เด้อค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ จวดจาดฟาดบึ้มโลด <coughs> ซิม เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวมาก อันใดก่อนค่ะพี่น้อง เบิ่งดุ้นดู ดุ้นใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว เปรี้ยวหวานนัวน้ำปลาร้า ซดเอาคักๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ ตำใส่น้ำปลาร้านี่แบบนัวๆ เลย ว้า ลวกสุกแห้ง เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้านางลง ลวกจิ้มค่ะ ชีหอม สดใส่กันกับน้ำปลาร้าแล้ว ลืม ดองแดงค่ะพี่น้องค่ะ ลวกดองแดงมากินพร้อม บ่ใส่ตรงใดดี ผู้ใดสนใจเด้อค่ะเนี่ย จิ้มเลยค่ะ ด้องแด้ง นุ่มๆ เหนียวๆ นะ ซดเอาบาดเนี่ย แซ่บ นุ่มๆ แซ่บอ่ะ ปังมากเลย ว่ะ โอ้ย จั่งใดจั่งสิกินเบิดพี่น้องเอ้ย มึงดู มาเด้อค่ะ มาแซ่บๆ นำกัน กินซอยแน่ <laughs> พี่น้องค่ะ แต่กินบ่เบิดดอกมื้อนี้ แซ่บ บ่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวเด้อค่ะเนี่ย แซ่บมาก ไส้ตัน กรอบๆ กรุบๆ ป๊าด แซ่บ สู้บ่ไหวค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มค่ะอิ่มแน่ <laughs> เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ